สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ยาสำหรับฉีดเพลี้ยฉีดแมลงนะครับ เป็นยาที่ดีมากๆนะครับผมจะใช้ในสวนของผมตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวทุกคนก็จะไม่น่าเชื่อนะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นทุเรียนในแปลงก่อนนะครับ ว่าใบแบบ ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเลยนะ ใบสวยมากๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าผมใช้ยาตัวไหนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้ เผื่อจะใบจะได้สวยๆนะครับต้นทุเรียนจะได้โตเร็วๆนี่นะ ใบแบบสวยมากนะครับ เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ สวนของผมอยู่ที่อำเภอเคียนซานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดูนะครับ ยาฉีดแมลงตัวนี้ก็ ดีจริงๆนะครับ นี่นะครับ ดูต้นนะครับเป็นต้นคู่ ใบสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ ใบไม่มีตำหนิเลยนะ ของผมก็ปลูกได้หนึ่งปีพอดีนะครับหนึ่งปีพอดี นี่นะครับ แต่คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคน ได้รู้เคล็ดลับนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยจะบอกกันนะครับ มียอดอะไรก็มาดีหมดนะครับ ฉีดแมลงรักษายังไงนะมียาอยู่หนึ่งตัวนะครับดีมากๆตัวนี้ดีมากนะครับ แต่ยาเราก็ต้องใช้หมุนเวียนนะครับต้องใช้หมุนเวียนแต่ผมจะแนะนำยาตัวนี้ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายต้นให้ดูก่อนนะครับ กลัวว่าทุกคนจะไม่เชื่อ ผมถ่ายให้ดู ดูใบนะครับ ไปดูตรงนู้นนะครับ ถ้าเราป้องกันแมลงได้นะครับป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยได้ ต้นทุเรียนเราจะสวยงามนะครับ มันจะโตเร็ว ไม่ใช่เท่าแต่ใส่ปุ๋ยนะครับ ต้องดูแลแมลงด้วย ต้นก็จะได้โตเร็วนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเลย สวยทุกต้นนะครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไร ในช่องก็กดเข้าไปดูได้นะครับผมถ่ายไว้เยอะแล้ววิธีปลูกยังไงให้สวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใบแบบไม่มีตำหนินะครับ สวนทุเรียนที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ก็ เตรียมตัวรับตังค์นะครับ นี่นะ ใบแบบ ไม่มีตำหนิเลยครับใบสวยมากๆ ปราศจาก แมลงปราศจากเพลี้ย นี่ครับให้ดู ต้นนี้ก็สองเมตรกว่าแล้วนะครับ ดูไกลๆนะครับ คู่หนึ่งครับ อ่า ไปดูคู่นี้ บางคู่ก็อาจจะโตไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไล่ เท่ากันหมดนะเพราะเราจะตัดยอดต้นที่สูงกว่านะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะตัดยอด ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เลยนะ นี่นะครับ ยาเพลี้ยยาแมลงตัวนี้ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ผมไม่ดูผลงานก่อน พูดไปเดี๋ยวไม่มีใครเชื่อ นี่นะ ผลงาน ใบสวยงามมาก แต่ผมจะใช้แบบสลับกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ จะพาไปดู ให้ดูสัก หนึ่งอย่างก่อนนะครับ สามารถ สั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับ ถ้าร้านเกษตรภัณฑ์ ใกล้บ้านไม่มีนะครับสำหรับ ยาตัวนี้ ทุกสวนผมว่าน่าจะต้องมีนะครับ และราคาถูกด้วยนะครับยาตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะครับ เจอแล้วครับ นี่นะครับ ตั้ง ดูตรงนี้ดีกว่านะ เป็นสารเคมี เป็นกำจัดแมลงนะครับเป็นกลุ่มที่ สี่ เอ ตัวนี้ชื่อไทอะมีทอกแซมยี่สิบห้านะครับ ดับเบิลยู จี ชื่อสามัญนะครับไทอะมีทอกแซมนะครับ กดเข้าไปใน Shopee ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าไทอะมีทอกแซม ซองนี้ผมซื้อมาประมาณ ห้าสิบบาทหรือเจ็ดสิบห้าบาทนี่แหละจำไม่ค่อยได้นะครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม ตัวนี้คือ ดีมากๆนะครับ ทุกสวนก็น่าจะมีติดไว้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้กำจัดได้ทั้งเพลี้ยหอย เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้นะครับ คือพูดง่ายๆตัวนี้คือกำจัดได้หมดนะครับ ทุกเพลี้ยที่อยู่ในสวนทุเรียนเลยนะครับ ตัวนี้ แต่วิธีใช้เขาว่าประโยชน์ใช้ป้องกันเพลี้ยไก่แจ้อะไรแบบนี้นะครับ ใช้ สองจุดห้า กรัมนะครับ ใช้ไม่เยอะด้วยนะครับ สองจุดห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบเม็ด ให้ช่างให้ตักประมาณสัก หนึ่งช้อนกินข้าวนะครับ แล้วก็ ละลายน้ำก่อนก่อนจะเทไปใส่ใน กล่องฉีดยา ยี่สิบ ลิตรนะครับ ให้ผสมน้ำแล้วก็กวนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อยเทไปในถังฉีดยา ได้หมดนะครับ อันเนี้ย ต้นทุเรียนผมคือดีมาก แต่ก็ อันนี้คือไม่ไม่สามารถใช้ได้ตลอดเหมือนกันนะครับ ต้องใช้แบบหมุนเวียน ใช้หมุนเวียนก็ คือเราจะมียาสัก ห้ากลุ่มยานะครับ ในสวนทุเรียน ตัวนี้เป็นกลุ่มสี่ ถ้าเราซื้อต่อไปเราต้องซื้อกลุ่มหนึ่งกลุ่มหกหรือกลุ่มอื่นนะครับ อย่ามาซื้อกลุ่มสี่ แต่กลุ่มสี่ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ใช้ไทอะมีทอกแซมนะครับ อันนี้ดีจริงๆนะ ตัวนี้ ตายเรียบนะครับ โดนตัวตาย กินใบตายนะครับ คนฉีดก็เกือบตาย ถ้าดูแลตัวเองไม่ดี อันนี้ดีจริงๆ มันได้ รับรองจากทางเกษตรเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่สารเคมีเถื่อนนะครับ อันนี้ความอันตรายก็ไม่มากเหมือนยาเถื่อนนะครับ ไม่ใช่ยาเถื่อนนะครับ ขอย้ำ ยาเคมีฉีดทุเรียนมียาเถื่อนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเยอะแยะนะครับ อย่าไปใช้นะครับ ใช้แบบนี้เพลี้ยอะไรก็ตายนะครับ ตายหมดทุกเพลี้ย เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย ตายเรียบนะครับ ถ้าเพลี้ยหอยก็ให้บวกปิโตรเลียมออยล์ไปด้วยนะครับ อันนี้คืออยากจะบอกให้ ทุกคนได้ทำสวนที่สวยงามนะครับ ปราศจากเพลี้ยปราศจากแมลง ต้นจะได้สวยๆ จะได้รวยๆกันทุกคน แล้วก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ในช่องผมก็ทำไว้เยอะนะครับ เกี่ยวกับ การปลูกทุเรียนยังไงให้โตเร็วนะครับ ลองกดกันเข้าไปดูได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ